สวัสดีค่ะทุกๆคนไอเอง วันนี้ไอจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่น อี พี สอง โดย อี พี นี้ไอจะพาไปสัมผัสธรรมชาติที่คามิโคจิเทือกเขาแอลป์ของญี่ปุ่น แล้วก็มาเมืองคานาซาวะสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนเอนโรคเวนและบุกปราสาทคานาซาวะที่บูรณะขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยพลาดไม่ได้กับของอร่อยในย่านนี้ด้วย พร้อมแล้วก็ลุย
เริ่มต้นวันที่ สาม กับการไปเที่ยวเมืองคามิโคจิ จากเดิมเราเริ่มต้นที่เมืองทาคายาม่า ให้ไปที่ bus station ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ เจ อาร์ แล้วซื้อตั๋วไปฮิรายุออนเซ็นเพื่อต่อรถไปคามิโคจิ ไปกับราคาคนละ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ เยน หน้าตาตั๋วจะประมาณนี้ ทั้งนี้เช็คระยะเวลาในการออกรถด้วยนะคะ ตามตารางดังนี้เลย และนี่คือลุคของเราในวันนี้ ตอนนั้นเราไปตอนอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวก็พอแล้ว ระหว่างทางมีลอดอุโมงค์เยอะเหมือนกัน แต่ว่าวิวสวยมากเลย ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็มาถึงฮิรายุออนเซ็น เขามีรวมร้านขายของฝากที่นี่มีของน่าซื้อเยอะมาก เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องบ่อน้ำพุร้อนและการเดินป่าชมน้ำตก รอรถประมาณ สามสิบ นาทีบัสก็มาแล้วตรงประตูช่องที่หนึ่ง ทั้งนี้เกิดเหตุนิดหน่อยทำให้เรารู้ว่ากรณีที่ทำตั๋วหายยังสามารถที่จะซื้อได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วได้เลย แต่ราคาก็จะเท่ากับแพ็กเกจเดิมที่เราซื้อตอนแรกทั้งนี้กว่าจะถึงคามิโคจิก็อีก สามสิบ นาที โดยเราแนะนำให้ลงตั้งแต่ป้ายบึงไทโชเลยหมายเลขหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินย้อนไปมาแบบเรา แต่เนื่องจากเรามัวแต่งงก็เลยลงสถานีสุดท้ายตรงหมายเลขหกค่ะ เดินมา สาม นาทีก็ถึงแล้วเทือกเขาแสนสวยประหนึ่งว่าอยู่สวิต บอกเลยสวยจริงและบรรยากาศสดชื่นมาก โดยตอนแรกอะเหมือนมีฝนตกปล่อยๆด้วยนะ แต่ว่านิดเดียวเนี่ยขนาดคุณลุงเขายังวาดรูปได้อยู่เลยค่ะ เส้นทางที่เราเดินจะวนไปมาหน่อย คือเราจะเดินย้อนกลับไปที่บึงไทโชเพื่อเก็บบึงอื่นๆด้วย แล้วก็ย้อนกลับมาทางเดิมแต่ว่าฝั่งตรงข้าม ใช้ระยะทาง หก โลกว่า หรือประมาณ สอง ชั่วโมง เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด เราเลยไม่ได้ไปที่บึงเมียวจิน ที่ใช้ระยะทางไปกลับอีก ห้า โล ทั้งนี้หากเดินตามที่เราบอกที่แปะไว้อะค่ะ ระยะทางจะอยู่ที่ เก้าจุดสอง กิโลเมตร หรือประมาณ สาม ชั่วโมง ความชันจะอยู่ที่ สามสิบ เมตรโดยประมาณค่ะ นี้ตลอดทางเราได้รูปเยอะมากอะให้ดูคือน้ำสะอาดมาก ล้างหน้าแล้วสดชื่นสุดๆ แล้วเราก็มาถึงสะพานโฮทากะทาชิโร่ บอกเลยแดดก่อนเที่ยงถ่ายรูปสวยมาก เดินต่อมาก็จะถึงบึงทาชิโร่ บึงนี้แม้ว่าฤดูหนาวก็ไม่แข็งนะคะ เพราะว่ามีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ด้านใต้ เลยมีสีส้มๆด้วยเพราะมาจากธาตุเหล็ก เดินออกจากบึงนิดเดียวก็ได้มุมถ่ายรูปตรงนี้เลย สวยมาก แล้วเราก็มาถึงบึงไทโช บึงนี้เกิดจากการระเบิดเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนของภูเขาไฟยาเกะ ถือว่ากว้างนะนักท่องเที่ยวเยอะเลย อ่ะ เอารูปมาฝาก แล้วเราก็เดินกลับเส้นทางเดิมแต่แค่เดินฝั่งตรงข้าม มุ่งไปสะพานกะปะ เขามีศูนย์อาหารขายอาหาร แต่เราอะซื้อราเมงเห็ดกับซอฟต์ครีมแอปเปิลอันนี้แนะนำจริงรายละเอียดก็ตามนี้เลยค่ะ
いただきます。
ถ่ายรูปรวมสักเล็กน้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับทาคายาม่ากันเลยค่ะ เช็คเอาท์เสร็จแล้วเราก็มานั่งบัสไปที่พักใหม่คือโรงแรมคานาซาวะโดนตกเพราะอาหารเช้าที่นี่ดีมากเป็นบุฟเฟ่หลากหลายสัญชาติเลย ข้าวหวานครบ ส่วนภายในห้องเตียงนุ่มมีชุดคลุมให้ใส่ด้วยมีเครื่องชงกาแฟ แต่ห้องน้ำเล็กไปนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นค่ะ แล้วมื้อเย็นก็มาร้านซูชิสายพานเจ้าดังของที่นี่เลยคือโมริโมริซูชิที่ห้างโฟลัสชั้น หก นะคะ โซนอาหารที่เนี่ยคนเยอะรอนานหน่อยนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่คุ้มการรอคอยแน่นอน วัตถุดิบคือสดอร่อยมาก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนค่ะ เริ่มต้นวันที่ สี่ ด้วยการไปที่สถานีคานาซาวะจองที่นั่ง Thunderbird ที่จะไปโอซาก้าคืนนี้ ระหว่างทางเขามีลานให้วัยรุ่นแสดงความสามารถด้วยอย่างวันนี้ก็เจอคนเล่นเปียโนเพราะดี นอกจากนี้ก็ไปเปิดใช้คานาซาวะ Loop Bus One Day Pass ซื้อได้ที่ Information Center เพื่อใช้สำหรับเที่ยวรอบเมืองคานาซาวะเลยค่ะ และเราก็มาถึงทางเข้าปราสาทคานาซาวะประตูเมืองอลังการเวอร์ ซึ่งที่เนี่ยเป็นปราสาทที่ถูกไฟไหม้มาหลายรอบและ และเขาก็บูรณะขึ้นใหม่แทบจะทั้งหมดเลย เหลือแค่ประตูกับโกดังบางแห่ง ระหว่างทางเดินเข้าปราสาทก็มีสวนสไตล์ญี่ปุ่นให้ชมด้วย เราได้รูปมาด้วยแหละสวยมากเลย หืมกลิ่น traditional ลอยเลย ข้างในปราสาทมีค่าเข้ารวมค่าสวนอีกคนละ ห้าร้อย เยนเอง ที่เนี่ยจุดเด่นคือมีช่องปืนใหญ่ยิงข้างปราสาทไว้ป้องกันศัตรูได้ และเขาก็มีวัตถุโบราณ พิพิธภัณฑ์ วิดีโออธิบายต่างๆ เกี่ยวกับการก่อสร้างขั้นตอนแบบยุคดั้งเดิมเลย แต่ว่าประหยัดค่าแรงโดยการใช้เทคโนโลยียุคปัจจุบัน ข้างนอกปราสาทกว้างขวางมาถ่ายรูปกับปราสาทด้านนอกได้เลย สวยดี เราเห็นเขาเก็บสาหร่ายในคลองรอบปราสาทด้วยแหละ แล้วก็เดินข้ามถนนมาเล็กน้อย ข้างทางก็จะมีร้านขายของกินมากมาย แต่ว่าเรากำลังมุ่งสู่สวนเคโรคุเอ็นค่ะ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสามสวนที่สวยตามอุดมคติของญี่ปุ่น ซึ่งเคนโรคุเนี่ยหมายถึงสวนที่มีองค์ประกอบที่ดีอยู่ หก อย่าง คือพื้นที่กว้างขวาง แหล่งน้ำ บรรยากาศที่เงียบสงบ ความลงตัว ความเป็นมาอันยาวนาน และทัศนียภาพที่สวยงาม เนี่ยดูดิ มีนกด้วย บอกเลย feel ธรรมชาติธรรมใจ สวนที่นี่คือขนาดใหญ่จริง คือต้นไม้แต่ละต้นเราเดาได้เลยว่าอายุนี่ไม่น่าต่ำกว่าร้อยปีก็มีอ่ะ คนที่มาที่เนี่ยมีทั้งเด็กๆมาทัศนศึกษา แล้วก็ผู้ใหญ่มาท่องเที่ยว เพราะบรรยากาศดีจริง ตกแต่งได้แบบญี่ปุ่นโบราณสุดๆค่ะ และที่พีคคืออะไรรู้ไหมฉันเจอดาราญี่ปุ่นชื่อมิเลอีติดตามนางจากซีรีส์ญี่ปุ่นหลายเรื่องอยู่ แล้วแบบนางก็มาถ่ายรายการกับนักร้องญี่ปุ่น นางสวยมากนะเอาจริงตัวเล็กสุดๆเลย นี่คือเป็นบุญตาแล้วที่ได้เห็นน่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมคนข้างหน้าของฉันกรีดกรีดกรีดที่ไหนได้ฉันน่ะสวนกับนางไปเต็มเต็มตาเลยจ้ะ คือถามว่าตอนนั้นน่ะถือกล้องทันไหมทันนะ แต่แบบด้วยความเกรงใจแล้วก็ความ privacy ของเขาด้วยก็เลยเก็บไว้ดีกว่า แล้วเราก็ผ่านร้านชาเขียวชื่อซาวาวา ที่เนี่ยขายไอติมด้วย แล้วก็วาราบิโมจิที่เราโชว์ให้ดูอะอร่อยมาก ต่อไปเราก็จะไปฮิกาชิชายะโรงน้ำชาโบราณและย่านค้าขายเก่าแก่ ซึ่งช่วงที่เราไปมีเด็กมาทัศนศึกษากันเต็มเลย โดยเดินเท้าเปล่ากันไปเองเนี่ยแหละ ซึ่งเราก็แอบเห็นมีครูประจำฐานให้เด็กๆมาทำกิจกรรม แล้วก็ได้ความรู้เชิงประวัติศาสตร์ ซึ่งดีนะ ที่นี่เอาจริงคือมองภายนอกแล้วว่าคล้ายๆกับอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรตอนหมู่บ้านช่างตีดาบอยู่นะ อ่ะแอบแปะรูปมาฝาก แวะหาของกินเล็กน้อยที่ตลาด สองร้อย ปีโอมิโช ที่เนี่ยอาหารทะเลสดอร่อย เราแนะนำอยู่ แต่ว่าเราดันอิ่มแล้วไง ก็เลยกินคอกเก้รองท้องไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาสถานีคานาซาวะเพื่อนั่งรถไฟฟ้า Thunderbird ไปโอซาก้า ซึ่งเราจองที่นั่งไปแล้วเมื่อเช้า ตาตา ทั้งนี้ในสถานีคานาซาวะให้เราแวะไปซื้อข้าวกล่องที่หนึ่งร้อยบังไกอันนี้จะบอกว่าดีมากเขามีหลากหลายเลยเบนโตะก็คือหน้าตาแบบนี้เลย ตบด้วยของหวานโมจิถั่วแดงแล้วก็ชูครีมนี่คือเลิศ
Yummy!
ไปตาม
ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีก็มาถึงโอซาก้า และเราก็ไปต่อที่สถานีฟุกุชิมะด้วยโอซาก้า Loop Line เพื่อเช็คอินที่โรงแรมฮันชินโอซาก้า ซึ่งเราพัก สอง เตียงมีเตียงเสริมเตียงหนึ่ง ที่นี่มีน้ำแร่ให้แช่ในห้องได้เลยนะ แต่ว่าเสียตังค์เพิ่ม รวมแล้ว สี่ คนตกวันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยน และนี่คือบรรยากาศในตัวเมืองโอซาก้า มีห้างมากมายเลย ที่น่าจะคุ้นหูคนไทยคือห้างไดมารุ แล้วฉันก็หลงอยู่ชั้นใต้ดินของโอซาก้าอุเมดะคือวนไปวนมาเนี่ยแหละ แล้ววนจนมาเจอร้านทงคัตสึ เค วาย เค ที่นี่ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน แล้วแต่วัตถุดิบว่าเราจะกินหมูกินกุ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนี้เราก็กินโดนัทที่ซื้อมาระหว่างทางด้วยนะคะ นุ่มดีเอาไว้รองท้องก่อนกินทงคัตสึ ที่นี่คนญี่ปุ่นกินเยอะมาก แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ที่สามด้วยนะคะ